สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็จะมานำเสนอเรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พวกเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าพวกเราสองคนชื่ออะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเทพธิดาเอียดดำค่ะ รหัสนิสิต 6710310036 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซิมาตรงประดับค่ะรหัสนิสิต 6710310051 ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเรียนรู้กันก่อนค่ะ ว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ มีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมีการได้ยินค่ะ การได้ยินนะคะ ก็จะเป็นหูค่ะ ส่วนที่2นะคะ การได้กลิ่น การได้กลิ่นก็จะเป็นจมูกค่ะ ต่อมานะคะ การมองเห็น การมองเห็นก็จะเป็นดวงตาค่ะ ต่อมานะคะ การลิ้มรส การลิ้มรสก็จะเป็นปากค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการสัมผัสค่ะ ก็คือมือนั่นเองค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าค่ะว่าเล่นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องเอาอันนี้ออกก่อนค่ะ
ต่อมานะคะเราจะให้เด็กเนี่ยหมุนเพื่อที่จะว่าให้เขาเนี่ยได้ร่วมทำกิจกรรมค่ะว่าได้อันไหนนะคะมันตัวอย่างนี้นะคะได้เป็นการลิ้มรสค่ะ เราก็จะให้เด็กเนี่ยได้มาดูรูปแล้วก็นำรูปภาพนะคะมาติดค่ะ การลิ้มรสก็จะเป็นปากนะคะนำมาติดได้เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จแล้วก็คอยดูค่ะว่าเขาเนี่ยทำถูกต้องหรือไม่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วิธีการเล่นก็จะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ